กว่ามันจะได้ถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาลองสิบปีมากหนูโดนด่ามาเยอะมาก กว่าจะแบบว่าคนเริ่มยอมรับ เพราะว่าอย่างช่วงที่
เขาด่าหนูว่า
ถ้าหนักๆเลยนะเสียงเหมือนควายออกลูกช่วงหนึ่งแบบขึ้นเทรนด์ Twitter เลย
ถ้าคุณคือควายออกลูกฉันคือ
อ้าวแล้วพวกเราอ่ะแม่
ฉันคือตัวเงินตัวทองออกลูก มีคนมาจีบเราแปลกๆไหม
มี
อย่างเช่น
หนู คุยยังไม่เคยเจอกันนะ แล้วก็แบบเหมือนกับทักมาคุยได้สองสามวันแล้วก็จะจะเปิดกล้องอ่ะแบบบอกว่าแบบมีอารมณ์ซึ่งแบบอะไรวะ เขาก็มีคนรู้จักเราก็งงว่าเขากล้าถามเราได้ยังไง
เขาก็มีคนรู้จักเหรอ
ใช่
แต่ว่าอักษรย่อค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเลยอย่าเลย
ความรักครั้งแรก
โอ๊ยไม่ยังยังไม่มีแบบจริงจังเลยแบบที่เรียกว่าแฟนจริงๆมีแค่แบบเฉียดเฉียดจะเป็นละ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับโดนเทเซมาที่แพทค่ะวันนี้แบบ เฮ้ย แสบตามากขออนุญาตหลีตาคุยได้ป่ะคือแบบแสบตามากแขกรับเชิญของเราอะ ถามก่อนเลยชื่อจริงๆของเราคือพลอยชมพูหรือจริงๆเราชื่อพลอยหรือเราชื่อชมพู
คือคุณแม่ตั้งชื่อให้ตอนแรกคุณแม่อยากจะตั้งแบบว่าคือเห็นว่าสมัยนั้นนะคนชื่อพลอยไพลินเยอะแต่คุณแม่อยากจะให้มันมีความ unique ก็เลยตั้งเป็นพลอยชมพูเพราะช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีคนชื่อพลอยชมพูเท่าไหร่ค่ะ
อืม เออ
ใช่
แล้วรู้จักที่เรารู้จักพลอยชมพูเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นที่แบบทำให้คนรู้จักได้นี่จากไหน
น่าจะเป็นจากการ cover ค่ะแบบสมัย สิบปีแล้วอะ
อ้าวแม่
แม่บอกแม่เกิดทันหรือเปล่า มันรู้สึกว่าเอ้ยมันนานมากเลยอะ
สมัยแบบ เออคือคือสายตาน้องเขาส่งมาบอกว่า สิบปีอะมัน มันนานมากนะเว้ย
ไม่ ไม่ไม่ใช่อะไรคือหนูก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่มานานเหมือนกันนะเนี่ย
ยี่สิบสองปี
เอ้ยแต่พี่แพทยังดูเด็ก
ปลอบใจ ผลงานแจ้งเกิด
เพลงแรกถ้า cover น่าจะเป็นเพลง Let Her Go ของ Passenger แต่ว่าถ้าเป็นเพลงตัวเองจริงๆก็เพลง Feel ค่ะ
ปลิวแล้วสรุปเพลงไหนที่ทำให้คนรู้จักเรา
ใช่
ปลิว
น่าจะ Feel นะ แบบในฐานะที่เป็นนักร้องศิลปิน
ขอขอสักนิดนึงได้ป่ะอยากฟังแบบสดๆ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
เออเหมือนเขาพูดเฉยๆแล้วมันออกมาเป็นเพลง
เนาะ เพราะนะแม่เนาะ
ก็ได้ป่ะเขาเข้าใจป่ะเหมือนเราบอกให้เขาร้องถ้าเป็นเราเราก็
ตายแล้ว
วอร์มเสียงกันวอร์มเสียงกัน
ก่อนแต่นี่คือเหมือนแบบเอาไหนลองลองสิ อิวแพทอุ้ยอะไรอ่ะ
ต้องมีเวอร์ชันพี่แพทแล้วนะ
เหมือนแบบ พักก่อน มีเวอร์ชันพี่แพทตกใจเลย
ได้รับการร้องเพลง
เรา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 ไอ้ร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราร้องเพลงเพราะคือเราเกิดมาเราก็คือแบบ
เราท่อง
โดเรมีฟาคนอื่นเขาร้องคือแหวนเราแบบพรสวรรค์เราเกิดมาตอนไหน
ไม่ไม่ไม่ คือหนูชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะคือกว่ามันจะได้ถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาร้องสิบปีมากหนูโดนด่ามาเยอะมากกว่าจะแบบว่าคนเริ่มยอมรับเพราะว่าอย่างช่วงที่
เขาด่าหนูว่า
ถ้าหนักๆเลยนะเสียงเหมือนควายออกลูกช่วงหนึ่งแบบขึ้นเทรนด์ Twitter เลย
ถ้าคุณคือควายออกลูกฉันคือ
อ้าวแล้วพวกเราอ่ะแม่
ฉันคือตัวเงินตัวทองออกลูกน่ะไป
แต่จริงๆนะคะมันมีช่วงหนึ่งที่คนด่าเยอะมากจนขึ้นเทรนด์
หรอ
Twitter อันดับหนึ่งเลยคือมันมีดราม่าแบบเหมือนกับเราไปโต้ตอบด้วยมันก็เลยขึ้นเทรนด์เลยแต่คือมันเป็นการโต้ตอบที่แบบเราไม่ได้ แรงขนาดนั้นนะในความรู้สึกหนู
แล้วเรา เราร้องไม่เพราะหรอหรือยังไงที่เขาคอมเมนต์อะเราร้องเพลงอะไรทำไมเขาไม่ชอบ
คือตอนนั้นตอนนั้นหนู cover เพลงเกาหลีนะเหมือนกับว่า มันอาจจะเป็นด้วยความที่เป็นวงผู้ชายด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่ามันแฟนคลับอาจจะอายุน้อยแล้วเหมือนกับเขาช่วงนั้นมันมันมีเรื่องของแบบศิลปินเขาใช้อภิสิทธิ์ในการเข้าคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกับคนก็เลยกลัวว่าเราจะทำแบบนั้นหรือเปล่าก็เลยโดนลุม
ก็คือไปหมดรวมไปหมด
แบบ ในกระแส
รวบตึงทีเดียว
ใช่ช่วงนั้นมันมันมีความแบบดราม่าอะไรหลายๆเรื่องของคนอื่นด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็โดนอะไรแบบนั้นตีกลับด้วยทั้งๆที่เราก็แค่ร้องเพลงเฉยๆใช่
โอ้แต่ละ cover เราเราเกิดมาเราสวยเลยไหมเราเกิดมาเราน่ารักเลยไหม
หนูก็คิดว่าหนูสวยตั้งแต่เด็กนะ
พี่ก็คิดอย่างนั้น ดูจากทรงแล้วอะไออีกหนึ่งประเด็นที่คนอะชอบคิดแล้วก็ชอบเข้ามาเม้นบ่อยๆคือเรื่องศัลยกรรม
อืม อืม
คือยังไงมันทำไมอะ
คือถ้าอย่างที่ทำอ่ะมีตาที่ทำเพราะว่าแต่ก่อนอะเป็นคนที่แบบชั้นตาสองข้างไม่เท่ากันแล้วบางทีแบบเวลาเราเล่นหนังหรืออะไรเงี้ย
มันก็จะเป็นอย่างนี้
ผู้กำกับคนคนถือกล้องอะเขาชอบแซวว่าลืมตาลืมตาจนแบบมันเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เลยแบบตัวเราเองเวลาออกไปทำงานเราก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะบางทีตื่นมาตามันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปทำเลยแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันสบายขึ้นนะ
เออ อืม จริงบางบางบางอย่างมันไม่ได้อยากจะสวยนะแต่บางอย่างมันเป็นแก้ไขจุดบกพร่อง
ใช่ คือคือเจอเจอคำคำแบบว่าลืมตาบ้างบ่อยจนแบบรู้สึกหงุดหงิดอ่ะ
อ่ะทำตา
ใช่แล้วก็มีเติมปากแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำนะอย่างจมูกเนี่ยไม่ได้ทำแต่คนเข้าใจว่าทำจมูกเยอะมากเยอะกว่าส่วนอื่น
อาจจะมู เพราะว่าเพราะเขาไม่รู้หรอว่าเราเป็นลูกครึ่งเยอรมัน
<laughs> นั่นสิ
ถ้าเขาเข้าใจเขาจะเข้าใจเลยว่าเธอเขาลูกครึ่ง
ถ้าถ้าเห็นรูป ถ้าเห็นรูปตอนเด็กๆคือจมูกเหมือนเดิมเป๊ะเลยแบบ ไม่เปลี่ยนเลย
ก็คือมีแค่ทำตา
แต่อาจจะด้วยความที่แบบพอแบบเครื่องหน้าส่วนอื่นมันมีความเปลี่ยนแปลงบ้างหรือว่าแบบแก้มยุบอย่างเงี้ยมัน
อ่ะใช่มันก็จะโด่งขึ้น
มันก็จะดูจมูกโด่งคือเพราะแต่ก่อนหนูเป็นคนที่แก้มเยอะมากคือแต่ก่อนน้ำหนักแบบเยอะกว่านี้หลายโลเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่าทำศัลยกรรมก็มีแค่ทำตานั่นแหละ
อืม
ส่วนเติมเราเติมกันได้อยู่แล้ว
อืมหรือแบบฉีดโบอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แบบคนส่วนใหญ่ก็ทำ
ใช่ เราต้องเติมอยู่แล้ว
อืม
ว่า ด้วยวัยนี้แล้วมันจะไปเติมได้ยังไงวะมันจะอยู่กันยังไง คือตอนที่เรารู้ว่าเราดังเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นยังไงตอนที่เรารู้ว่าเราดังอะ
เอาจริงๆตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้สึกว่าหนูแบบดังขนาดนั้น ไม่คือหนูยังรู้สึกว่าบางทีเราเราไม่ชินกับการที่เราออกไปข้างนอกแล้วคนคนจำเราได้หนูยังทุกวันนี้หนูยังรู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่เลยที่คนรู้จักหนูใช่
ไอความรู้สึกที่มันแบบกระทบมาครั้งแรกอะ กระทบ หรอ
อาจจะด้วยด้วยความที่ช่วงนึงหนูไปอยู่ต่างประเทศแล้วเหมือนกับช่วงช่วงโควิดอะค่ะเราก็ไม่ได้ออกมาเจอใครจนแบบสองสามปีผ่านมาหลังจากที่หนูกลับจากมาเลหนูก็
หรอ
อ่ามันหนูก็อยู่ไทยประมาณครึ่งปีใช่ไหมคะแต่ช่วงนั้นไปเป็นล็อกดาวน์แล้วก็
อ่ะ
กลับไปอยู่เยอรมันอีกครึ่งปีถึงกลับมาเมืองไทยแล้วเหมือนกับเราเราใช้ชีวิตปกติแล้วเหมือนคนปกติคือเราไม่ชินกับการที่ เอ้ยคนมาทักเราอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีหนูยังรู้สึกตกใจเวลาออกงานแล้วอยู่ๆคนแบบ
ไปชมพู เดินผ่านเนอะเดินสวนแล้วสะกิดไหล่ถลอกเลยนะ
ฮักกรี๊ด ใช่
เออ เอออีกแล้ว
จริงๆอยากถ่ายรูปแต่แบบ
ไม่กล้า
ไม่ขนาดนั้น
จริง
เป็น
ดูดิจน
มันก็เลยแบบบางทีรู้สึกว่ามันมันไม่คุ้นทั้งนั้นที่เราก็อยู่ในวงการมาเป็นสิบปีแล้วอะ
มีคนมาจีบเราแปลกๆไหม
มี
อย่างเช่น
หนู คุยยังไม่เคยเจอกันนะแล้วก็แบบเหมือนกับทักมาคุยได้สองสามวันแล้วก็จะจะเปิดกล้องอะแบบบอกว่าแบบมีอารมณ์ซึ่งแบบอะไรวะ
ไม่มีหรอกค่ะ เขาน่าจะรู้ว่าไม่รอดถ้าจะทำอย่างนั้นกับฉันน่ะ
หนู หนูเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วเขาก็แบบเออเขาก็มีคนรู้จักเราก็งงว่าเขากล้าถามเราได้ยังไง
เออ เขาก็มีคนรู้จักเหรอ
ใช่
แต่ว่าอักษรย่อค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเลยอย่าเลย
เธอ
แต่ว่าแบบนอกจากนั้นนะก็มี
เดี๋ยวนะเขาคือคนในวงการเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมฟื้นเลยขอร้อง
เขาเขาคนรู้จักเขาเยอะไหม
หนูกล้า
อยากรู้ว่าไม่มันก็จะมีแบบคนรู้จักแบบเป็น
หนูกล้า
feel เน็ตไอดอล
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ในกลุ่มเน็ตไอดอลหรือดารา
อุ๊ยอะ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง ไม่เราก็แบบอยากจะให้มันเป็นเรื่องของอดีตดีกว่าเราก็ไม่อยากจะให้เขาแบบเป็นประเด็นอะไร
ซึ่งคุยกันแค่สองวัน
คือตอนแรกอะเราเราบอกเขาว่าเออแบบเราไม่โอเคกันนะเราก็คุยต่ออีกประมาณแบบไม่กี่วันแล้วก็
หมายถึงว่าไอ้ไอ้ตอนที่เขาขอเราเปิดกล้องเนี่ยคือเราคุยกันนานแค่ไหน
เป็นอีก ประมาณสามวันแล้วเราก็แบบเหมือนกับด้วยความที่เราเหวอไงเราก็เออเราก็บอกเขาว่าเราไม่โอเคกันนะเขาก็หยุดหยุดไปประมาณแบบสองสามวันเอาใหม่
หมายถึงว่าเราไม่ไม่โอเคคือไม่โอเคที่จะเปิดกล้อง
ใช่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 ต่อให้แบบเป็นแฟนกันเราก็ไม่ทำแบบนั้น <laughs> ก็เลยแบบว่าแบบ อ่ะเราบอกเขาแล้วเราให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ไอเปิดกล้องอันนี้ไม่ไม่ได้เปิดกล้องแบบปกตินะพลอยกำลังจะบอกว่าเขาเปิดกล้องเพราะเขาทิ้งท้ายด้วยคำพูดว่าเขามีอารมณ์
อืม ใช่ก็คือจะส่องให้ดูนั่นแหละ
เออ
<laughs> ก็เลยแบบมันแปลกๆ
มันแปลกค่ะ พี่อยู่มาสามสิบเจ็ดปีเนี่ย
ก็เปิดแล้วก็ดู
ไม่ ใช่พี่ก็แบบ อีบ้า ไม่ ลูกมันแปลก
ใช่ก็เลยแบบว่าตัดตัดออกไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ หมายถึงว่าสำหรับเราอาจจะแปลกแต่มันก็มีคนที่เป็นอย่างนี้
บางคนเขาก็โอเคไงแต่เราไม่โอเคเพราะว่าเรา
เขา ไลฟ์ไลฟ์สไตล์เขาอาจจะแบบเป็นแบบนี้เขาลอง test เราดูว่าเราอะ
อืม ใช่
ใช่หรือเปล่า
type เดียวกันไหมแต่เราแบบไม่ได้
น่ากลัวแต่ว่าที่แปลกๆอื่นๆก็จะมีแบบว่าแบบคนมีแฟนมาจีบซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ควร
ไม่ควร
<laughs> ไม่ควรใช่
ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ไม่ไม่ได้เลยคือมัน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 มีแบบว่า
ซึ่งเรารู้ด้วยว่าเขามี
ตอนแรกไม่รู้แต่ว่าเราไป ไปแบบไปเจอแล้วเราก็ถามเขาว่าเอ้ยคนนี้แฟนเหรอเขาก็ตอบมาว่า อืมขอโทษนะที่ลืมบอก มันลืมได้เหรอ <laughs> มันลืมได้เหรอแบบนี้
เขาน่าจะลืมกินนิวโรเบียน กับวิตามินบีรวม ลืมซะนานเลยหาหมอมา
เป็นคนที่ลืม
ก็เลิกคุยเลย
ใช
อันนี้ดีอั่นนี้ตัวอย่างที่ดี
ทักไอจีผู้ชายไปบอกว่าไม่อยากอยู่แค่ close friend
อ๋อมันมีเรื่องนึงตรงนั้นมันเป็นช่วงที่ ไอ จี มันมีฟังก์ชัน Close Friend เพิ่งเข้ามาใหม่ๆอ่ะแล้วช่วงนั้นมันก็มีคนที่ทำฟิลเตอร์
ถูกต้อง
Close Friend ด้วยแล้วเราก็แบบเออเล่นเล่น ไอ จี ไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นคนคนนึงเราไม่ได้ชอบเขานะแต่ว่าเราก็รู้สึกเออสนใจเขาก็เลยลองทักไปเล่นเล่น reply story เขาว่าเขาใช้ฟิลเตอร์นี้อยู่เราก็เลยทักไปว่าอ๋อนึกว่าอยู่ใน Close Friend จริงๆเขาก็เลยตอบมาว่าไม่ได้อยากเป็นแค่ Close Friend อะไรอย่างเงี้ย
เขาตอบ
ใช่แล้วก็เลยเข้าใจว่าเขาเปิดทางให้เรา
อยู่แล้วฉันก็คิดอย่างนั้น
เออ เราก็เลยอะลองลองดูเชิงต่อไปว่า ถ้าไม่เป็น close friend เราเป็นอะไรได้อะเขาตอบอะไรรู้ไหม
เราก็ไม่ธรรมดา
ตอบมาว่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ลูกสาวแม่
แต่ว่าเขาตอบมาว่า close พี่น้อง close พี่น้อง ช็อต feel มาก เขาจะเปิดทางแบบนี้มาให้ทำไมถ้าเขาจะเล่น way นี้
เขาอาจจะเขาอาจไม่รู้ว่าจะเวไหนก็ได้นะ เขาอาจจะ
เหมือนเขาสับสนอยู่อะ
เป็นพี่พี่ก็อาจจะ เวไหนดีวะที่มันจะดูแบบ ยังดูคงน่ารักแต่ก็ไม่ได้ตัดสักทีเดียว
ไม่แต่หลังจากที่เขาเล่นเขาคำยาวมากเลยนะ ใช่หนูคือหนูว่าหนูก็ไม่รู้ต่อไปใช่ไหมหนูก็ เขาก็ฮ่าฮ่าอย่างยาวเลย
แสดงว่าเขาอาจจะเขินหรือไม่ก็
เล่นช็อต feel มากเลยอะ
เขาอาจจะชอบเราแหละพลอยแต่เขามีแฟนแล้ว
เออหรือเปล่า
เขาก็เลยไม่
หดหู่กว่าเดิมแต่ว่าอันนี้คือเรารู้สึกหน้าแตกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นแต่ว่าเขามาช็อต feel เรา
เราอุตส่าห์โยนหินไปเอ้าปาหน้ากลับมาได้ยังไง ความรักครั้งแรก
โอ้ยไม่ยังยังไม่มีแบบจริงจังเลยแบบที่เรียกว่าแฟนจริงๆมีแค่แบบเฉียดเฉียดจะเป็นละ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เกิดขึ้นครั้งแรกที่เราได้รู้สึกว่าแบบ
เฉียด
เฉียดเฉียดคนแรกที่เราคุยนี่แหละที่มีความรู้สึกดีๆด้วย
เอาจริงๆอ่ะหนูก็คุยเรื่อยๆนะ
อ๋อแม่ก็สวยเลย
ไม่ไม่ไม่คือคือคุยแป๊บเดียวแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่ใช่เราก็จะ ไปต่อแบบ
เริ่มเริ่มที่เราเริ่มคนแรกเลยที่เราแบบเออลองคุยกับคนนี้ดู
เลิกคุย มันก็มันก็มีแบบสองสามคนที่เราคุยเอาจริงๆหนูไม่เคยคุยกับใครเกินเกินสามเดือนเลย มันจะแบบมีอะไรที่รู้สึกว่ามัน มันไม่โอเคไม่อยากคุยต่ออะไรเงี้ยอาจจะอาจจะด้วยความที่บอกว่า
อันนี้คือเราเราคุยอย่างเดียว
สามสามเดือนแล้ว มันน่าจะเป็นแบบเรื่องของการแบบโปรอะไรอย่างงี้มั้งคะแบบสามเดือนมันก็จะหมดโปรมันก็จะเริ่มเห็นนิสัย
เราหมดหรือเขาหมด
แล้วแต่แล้วแต่คน
หมายถึงว่าไอ้สามเดือนเนี่ยคุยอย่างเดียวเหรอ
ไม่คือแบบ ใช่ค่ะยังไม่เคยแบบคบแบบ
หมายถึงเจอกันไหมกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบถูกขอเป็นแฟนจริงๆมีค่ะมีก็เคยแบบไปไปออกเดทกันอะไรอย่างเงี้ยไปดูหนังกินข้าว
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบเราเป็นแฟนกันนะ
ยังยังไม่ถึงขั้นว่า เอ้ยมี conversation นี้แล้วว่าเป็นแฟนกันไหมยังไม่ถึงขนาดนั้น
มีใครนานสุดไหมมีใครเกินสามเดือนไหม
ไม่มีเลย <laughs> มันมันจะแบบเฉียดเฉียดจะสามเดือนแล้วแล้วก็ไม่ถึง
อะอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเป็นคนถูกเทหรือเราเทเขา
อืม ส่วนใหญ่หนูว่าเทเขาเพราะว่าแต่ว่าอาจจะไม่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 แต่อาจจะเป็นแบบว่าบางกรณีคือเราก็ถูกบีบให้เราต้องเทเขาแบบเขาเขาเริ่มเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มแบบ
สวย อะยังไงไอ้ที่ถูกบีบ
เหมือนกับเอ้ยไม่มาเวลามาเจอเราแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าแบบ คือหนูเป็นคนที่คุยกับใครแล้วถ้าเริ่มรู้สึกหงุดหงิดอะหนูไม่อยากคุยต่อแล้วเพราะมันเสียสุขภาพจิตอะคือหนูเคยเคยชอบแล้วลองฝืนคุยต่อมันทำไม่ได้จริงๆอะรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองว่าทำไมเราต้องมาคุยกับคนแบบนี้วะ
เข้าใจ ก็พักเลยถูกป่ะอะไรที่เราไม่มีความสุขเราต้อง
ใช่เพราะเรารู้สึกว่า ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าคนที่เขาอยากคุยกับเราอ่ะมันมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
เอ้ย
จริง
ในขณะที่แบบว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา มันยังมีคนอื่นที่กดไลค์ story เราทุกวันใช่
ตลอดเวลา อ่ะแล้วอย่างเงี้ยอ่ะได้ที่เราบอกว่าสมมติถ้าในกรณีที่เขาเทเรา
อืม
เขาจะเทเรายังไง
ก็
หายไปไม่ตอบ
หายไปแล้วก็เปิดตัวกับอีกคนนึงอีกที
โดยที่ไม่ได้บอก บอกอะไรเรา
ไม่ไม่บอก ส่วนใหญ่อะหนูจะ คือเวลาหนูเริ่มต้นคุยกับใครอะในหัวหนูจะมีเหมือนกับ ประเมินละเจ็ดวันเนี้ยเราต้องมาประเมินแล้วว่าคุยแล้วไปรอดไหม
เฮ้ยเราประเมินได้เจ็ดวันเลยเหรอ
ใช่มันมันจะรู้สึกได้ว่า เอ้ยมันมันโอเคมันคุยกันได้ เพราะว่าบางที
จริงเหรอเพราะว่าตอนแรกอ่ะ
ส่วนส่วนมากอะ อืม
ก็คิดว่าสี่เดือนเนี้ยไม่โอเค อ้าวจะสองปีเฉยงง
จริงเหรอ
จริง
สามแบบสามสี่วันแรกมันอาจจะดีใช่ไหมแต่พอเริ่มแบบวันที่หกวันที่เจ็ดเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นเริ่มเป็นพิธีกรละเราก็จะมันเหมือนกับ energy มัน shift อะมันเริ่มรู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนอาจจะคือถ้าคนมันเจอกันตลอดมันก็อาจจะพัฒนาได้แต่ว่าพอด้วยอาชีพเราอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบไปเจอใครได้บ่อยๆตลอดเวลา
อ่า
มันก็ต้องอาศัยการแชทคุยใช่ไหมแล้วมันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอบช้าไม่ตอบตอบน้อย
คือตอบตอบช้าหนูไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเออเราบางทีเราก็ตอบช้าเราทำงาน แต่ว่าถ้าตอบแล้วเหมือนแบบ ตอบเหมือนเราบังคับเขาตอบอะอย่างเงี้ยไม่ต้องตอบก็ได้
ซึ่งเราอย่างเช่นอย่างเช่นพี่อยากรู้
แบบตอบสั้นตอบห้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
ตอบแบบ
เหรอ
คำคำตอบ
อืม
ปลายปิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ
อ๋อ ต่อ
ใช่เหมือนกับว่าเราเราไม่สามารถสามารถที่จะคุยต่อได้แล้วแบบไม่ต้องตอบอย่างนั้นก็ได้
อ่า
แค่แค่ทำนองบทสนทนา
อ่ะพิมพ์มาสิ
วันนี้กินข้าวยัง
กินแล้วครับอืม
เออ
เราเราทำอะไรอยู่
ทำงานครับ
เราจะไม่ถามเราบ้างหรอว่าทำอะไร
เออว่ะก็คงเหนื่อยที่จะต้องมานั่งถามอะไรมันดีวะ
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
โอ้แสดงว่าอันเนี้ย energy เขาไม่มี
อืมมันมันเหมือนกับไม่ใช่คนคุยนะคนตอบตอบตอบเราเฉยๆอะ
งั้นก็ต้อง เอออ่ะเข้าใจอันเนี้ยคือ energy เขาไม่มีเพราะว่าเราก็จะเราก็จะวัดได้ว่าถ้ามีเขามี
อืม
energy ที่จะคุยกับเราอ่ะ
ใช
เขาคงต้องตอบไปเปิดมาบ้างเช่น
่ แล้วเธอล่ะ
แล้วเธอล่ะ
เนี่ยแค่สองคำแล้วเธอล่ะเออสามคำ
ฉันจะตอบเลยแปดบรรทัดด้า
จริง
โอ้โอ้เนี่ย energy มันไม่ได
ถ้าถามกลับปุ๊บถ้าถามกลับปุ๊บเราสามารถไปได้อีกแบบสิบประโยคเลยอะ
้ แสดงว่าเขาอะณตอนนี้อะ
อืม
อาจจะยังเจอประสบการณ์อาจจะยังเจอยังไม่ได้แบบเยอะมากและอาจจะยังเจอเจอคนไม่เยอะ
อืม อืม ด้วย ด้วยอาชีพหนูว่ามันมันเหมือนกับมันเจอคน ยากด้วยคือเจอคนเยอะจริงแต่ว่าคนที่แบบมันจะมาเจอประจำอย่างคนที่อาสมมติว่าทำงานออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยมันต้องมันจะเจอคนเดิมๆมันก็จะแบบเออมีความผูกพันมันมีอะไร connect กันแต่ว่าของเราอะเรางานนี้เดี๋ยวเจอคนนั้นงานนู้นเดี๋ยวเจอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมาเจอคนคนหนึ่งบ่อยๆอยู่ตลอดเป็นประจำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ ไลฟ์สไตล์เราด้วยที่มันแตกต่าง
แต่เราสามารถเจอเขาบ่อยๆได้ถ้าถ้าเราให้เวลาเขามากหน่อย
ถ้าเขาอยากเจอก็อาจจะเจอได้แต่เขาไม่อยากเจอก็ไม่ได้เจอ
แล้วมันมีคนที่อยากเจอเราไหมล่ะ
ก็น่าจะมีนะแต่ว่า
แต่เราตัดเขาออกไปก่อนน่ะ
ก็ก็ใช่
เห็นไหม คือด้วยด้วยความที่ อาจจะด้วยพลอยอาจจะมี
อืม
เขาเรียกอะไรนะมีธงอ่ะใช้คำว่าธงนะจะถูกมีธงของตัวเองอยู่พอมันไม่เข้าเป้าปุ๊บอะพลอยเลือกที่จะตัดไปก่อนเลย
อืม ใช่หนูค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ติ๊กอะอาจจะเอาแต่ใจนิดนึงด้วยแบบตรงที่ว่า
พี่ว่าคำนี้ถูกขอบคุณที่พลอยพูดเอง
เรา <laughs>
อ่ะถ้าถามในวัยพี่นะพลอย
ไม่คือหนูรู้สึกว่า คือคือหนูรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวอ่ะเรามีความสุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามามันต้องเข้ามาแล้วไม่ทำให้เราหงุดหงิดปวดหัวหนูไม่ชอบ
มันคือคำว่ายืดหยุ่น เอางี้นะ
หนูเป็นคนที่จะไม่ได้จริง
เราอะเราเกิดมาพ่อแม่เราเนี่ยกับพ่อแม่เขาอะคนละคนวิธีการเลี้ยงเขากับวิธีการเลี้ยงเราอะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ของเขาและเราไม่เหมือนกันแต่
ใช่
ถ้าเขาโอเค ใดๆบางทีเขาอาจจะมีจุด ที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่แหละแต่มันอาจจะแค่ไม่ใช่แค่วันนั้น
อืม อืม
แต่ถ้าเราให้เวลาเขาในการเรียนรู้ว่า อ๋อเธอไม่ชอบแบบนี้หรอเราไม่รู้ปกติบ้านเราเป็นแบบนี้แต่เราปรับให้เธอได้นะในวันที่แปด
อืม อ่า
อ๋อไม่มีวันที่แปดค่ะ เข้าใจป่ะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้พลอยอันนี้แต่ด้วยอายุพลอยอะพลอยยังมีเวอีกยาวจนกว่าพลอยจะสามสิบเจ็ด
อ่า อืม
เออ
พลอยจะรู้สึกว่า ช็อตจังหวะ
ยืดหยุ่นก็ได้ยืดหยุ่นก็ได้
เส้นทางเราดูสั้นๆเนาะ ยืดหยุ่นหน่อยดีกว่าเออจริงๆแต่อันนี้ใช้ชีวิตไปเลยสถานะตอนนี้
ก็ยังโสดอยู่ค่ะ
หรอ
ใช่ปีนี้แบบว่าแบบโสดโสด
คือโสดเนี่ยเห็นบอกว่าเพราะว่าคนอาจจะเข้าใจว่าเรามีแฟนแล้วปะ
จริงเหรอ แต่ว่าหนูหนูหนูก็เคยถามถามเพื่อนเหมือนกันนะเขาก็แบบเขาก็
เพราะว่าด้วยหน้าตา เนอะอาจจะเข้าใจกันไปเอง
อธิบายประมาณนี้ว่าอาจจะ อาจจะคิดว่าเรามีคนคุยแล้วคนเลยไม่กล้าเข้าหาหรือเปล่า
เพราะว่าหุยหน้าตาอย่างนี้จะเหลือถึงเราเหรอวะมึงกูไม่กล้าหรอกเขามีแฟนเราปะวะสุดท้ายก็ไม่เข้า
อุ้ย เป็นเพราะหนูสวยเกินไป
เรื่องจริงอีกอะพี่ไม่เถียงเลย โอ้ โอ้แต่เดี๋ยวหุยอย่างนี้หาไม่ยากหรอกอย่างเราเนี่ยดิ
นี่ขนาดไม่ยากนะยังโสดมา ยี่สิบสาม ปี
ก็รู้มันดูเข้าถึงยากอะ
เออ
แต่เราเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยมะ
ใช่เห็นถึงเห็นเห็นลุคหนูแบบใน ไอ จี แบบแซ่บๆแต่จริงๆคือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบใช้ชีวิตเป็นระเบียบแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเที่ยวออกลู่ออกทางอะไรขนาดนั้นอ่ะอืมจะค่อนข้างตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็เป๊ะอะเป็นคนแบบเป๊ะ
ก็คือเที่ยวไหมเที่ยวไหม
เที่ยวเที่ยวบ้างค่ะแต่ไม่ได้แบบโอเละเทะหรือว่าตลอดเวลาอาจจะแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนัดนัดเพื่อนๆก็นั่งกันชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าลุกใน ไอ จี เลยแบบแซบเลย
ใช่ มันก็เลยแบบบางทีคนที่เข้ามาก็จะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนแรงๆหรือเปล่าอะ
แต่จริงๆเราไม่ใช่
ไม่ค่ะเรียบร้อยใช่
ทำงานกลับบ้าน ตารางงานทำงานก่อนเที่ยวทีหลัง
<laughs> ทำงานก่อนใช่
อืม
เหมือนแม่
น่ารักอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กที่แบบจอยอารมณ์ดีแล้วก็
เด็กดี
เออ mindset ดีทำงานหาตังค์เนาะโอ้ยินดีมากค่ะอ่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกนะว่าติดตามกันต่อไปว่าใครที่จะมานั่งตรงนี้นะคะใน
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อี พี ต่อไปในโดนเทเซมาที่แพทวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ